นี่คือเจ้าเด็กนรก HellBoy งานโครงเหล็กจากค่ายcangdao มันจะดีขนาดไหนไปชมรีวิวกันเลย
TOY TSU
ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมทอยสื่อนะครับวันนี้ผมมีโมเดลมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับตัวนี้คือ CDFA 02 HellBoy ตัวนี้นะครับมันเป็นงานจีนนะครับเป็นงานจีนของค่ายcangdaoนะครับค่ายเดียวกับที่ทำหุ่นจตุรเทพซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโมเหล็กมันมีโครงในเป็นเหล็กแล้วก็เป็นโมสำเร็จเราไม่ต้องประกอบนะเขาประกอบมาให้แล้วไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ พอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นของข้างในทั้งหมดนะครับก็มีมาหลายอย่างเลยนะครับมีผ้าคลุมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่เห็นคือมีปืนมา2กระบอกนะครับมีแขนมาให้ด้วยนะครับของเยอะเหมือนกันนะครับแน่นๆกล่องเลยนะตัวนี้นะครับอันนี้เป็นคู่มือข้างหลังก็บอกรายละเอียดการขยับนะครับแล้วก็การถืออาวุธแล้วก็มันบอกว่ามีไฟที่หัวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวหุ่นกันก่อนนะครับ สำหรับเรื่องของรายละเอียดของตัวหุ่นนี้ผมบอกเลยว่าค่ายนี้นะครับเขาทำรายละเอียดออกมาได้ดีจริงๆพวกร่องหรือว่าส่วนเว้าส่วนโค้งหรือว่าลวดลายต่างๆของตัวหุ่นตัวนี้นะครับจัดเต็มคือสวยอะนะผมมองว่าสวยเลยยิ่งตรงแผ่นหลังเนี่ยผมบอกเลยว่างามมากๆนะครับมันเป็นเหมือนท่ออากาศต่างๆนะครับร้อยเรียงกันอยู่ตามตัวหุ่นนะครับเท่มากๆนะผมบอกเลยโคตรเท่รูปร่างของตัวหุ่นนะครับมันจะออกแนวแบบว่าบึกๆล่ำๆหน่อยนะครับคือแบบว่ามีกล้ามอะนะครับล่ำๆเลยนะครับตัวนี้บวกกับแขนอีกข้างหนึ่งที่มันใหญ่เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับส่วน เรื่องวัสดุนะครับข้างในเนี่ยเหล็กหนาๆเลยครับเหล็กทั้งดุ้นเลยคือหนักมากพวกข้อต่อทุกข้อต่อนะครับข้อต่อทุกส่วนเลยนะครับมันเป็นเหล็กแต่ว่าพวกเกราะด้านนอกเนี่ยมันเป็นพลาสติกส่วนเนื้อเรื่องของสีเนี่ยผมว่าเขาลงมาสวยนะแต่ว่ามันไม่สะอาดมันไม่เนียนกริบมันมีบางจุดที่แบบว่ายังมีรอยด่างๆนะครับยังเป็นรอยถลอกรอยด่างๆอยู่นะครับแต่ถามว่าสีสวยไหมสีสวยนะครับมันเป็นแดงเมทัลลิกแล้วก็สะท้อนแสงสวยมากนะครับแต่ว่ามันยังมีคราบของการลงสีแบบว่าไม่สม่ำเสมออยู่อันเนี้ยไม่ดีมากๆเลยนะครับแล้วสีก็ถลอกง่ายด้วยครับผมบอกเลยเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกับชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับส่วนสูงนะครับ30 เซนนะครับตัวนี้สูงถึง30 เซนเลยนะครับสูงมากส่วนน้ำหนักนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1,649 กรัมนะครับหรือประมาณ 1.6 กิโลบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยหนักมากๆอันนี้ผมชั่งตัวเปล่าๆนะครับนี่ 1.6 กิโลหนักอึ่งเลยนะ แล้วก็ที่หัวของตัวหุ่นนี่นะครับสามารถเปิดไฟได้แต่ว่าปัญหาคือนะครับมันเปิดแล้วมันเหมือนไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ1 2 3นั่นเนี่ยเปิดแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันเปิดแล้วมันไม่สว่างเลยนะครับมันเหมือนจะไม่ได้เปิดไฟด้วยซ้ำนะครับไฟไม่สว่างนะครับแล้วก็ยังเปิดยากด้วยมันอยู่หลังคอแล้วก็เปิดยากมากนะครับ เรามาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับหัวมันก็ขยับได้ประมาณนี้ครับนี่ยกขึ้นยกลงได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนี่ยกขึ้นยกลงได้นะเงยหน้าก้มลงได้อย่างนี้ แขนสองข้างมันไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูข้างนี้ก่อน ยกได้อย่างนี้นะครับนี่กางได้อย่างนี้นะครับหมุนได้นะหมุนต้นแขนได้นะครับข้อพับพับได้อย่างนี้นะครับ งอได้อย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนงอนะครับตรงนี้มันจะไปสีกับหัวไหล่นะครับซึ่งจะทำให้หัวไหล่เนี่ยหลุดง่ายมากๆนะครับก็ระวังด้วย ตรงแขนที่หมุนได้นะครับนี่หมุนได้นะเป็นเหมือนกระสุนปืนเลยนะครับนี่ข้อมือนี้ก็หมุนได้นะครับนี่หมุนได้นิดหน่อยนะครับงอได้นะงอขึ้นได้อย่างนี้ส่วนนิ้วนี่นะครับขยับได้ทุกข้อนะครับเนี่ยดีมากนิ้วนี่สวยมากนะครับ แป๊บ นี่ นี่ นี่นะครับได้ทุกข้อเลยนะครับดีมากตรงนี้นะ ส่วนแขนข้างนี้ก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็พับได้อย่างนี้ นี่ครับนี่ข้อพับข้างนี้ก็พับได้อย่างนี้เลยส่วนข้อมือก็หมุนได้นะครับหมุนได้นะข้อมือเนี่ยหมุนได้นะ ส่วนนิ้วนี่ก็ขยับได้ทุกนิ้วนะครับนี่ทุกข้อเลยดีมากนะตรงนี้มาดูลำตัวนะครับลำตัวก็เอ็นมาด้านหน้าได้อย่างนี้นะครับนี่เอ็นไปด้านหลังได้ อย่างนี้นะครับนี่ เอียงซ้ายเอียงขวานี่ได้นิดหน่อยนะบิดซ้ายบิดขวาได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะข้อขานะครับถ้าเราจะยกมาด้านหน้านะครับเราต้องดันมันลงมาก่อนครับ นี่นะครับอย่างนี้นะดันลงมาอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยยก นะครับครับขายกได้สูงอย่างนี้เลยนะ ข้อพับ ข้อพับแน่นมาก นี่พับได้อย่างนี้นะครับข้อพับ ข้อเท้างอขึ้นได้นะครับ พับลงมาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะ ประมาณนี้เลยที่ผมให้ดึงข้อต่อลงมาก่อนเนี่ยเพราะว่ากันตรงนี้นะครับมันจะไปสีกับกระโปรงด้านในนะครับมันจะถลอกนะ กางขาไปด้านข้างอ่ะ แวบ นี่ได้อย่างนี้เลย จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของจุดขยับนะครับตัวนี้ก็ทำได้พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับหวือหวามากแต่ก็ยังพอจัดท่าทางได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรมีจุดดีคือตรงนิ้วมือเนี่ยขยับได้ก็ประมาณนี้นะจุดขยับนะครับ มาดูในส่วนของ part เสริมกันบ้าง ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยเป็นแขนปีศาจแขนเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เพราะว่าเขามีลวดลายของหนาม แหลมๆเลย แถมนิ้วมือนะครับ นิ้วมือยังเป็นกรงเล็บแหลมๆอีกนะครับโหบอกเลยว่ามือเนี้ยเท่มากๆ ไหนมาลองใส่ซิ ถอดยากว่ะ ถอดยากมากแขน อย่างแน่นนะครับอ่ะใส่เข้าไป โคตรแน่น อ่ะโอ้โหเปลี่ยนแขนแล้วนะครับบอกเลยว่าแขนสวยจริงแต่ใส่โคตรยากโอ้โหไม่รู้จะแน่นไปไหนนะครับเนี่ยตรงเนี้ย โคตรแน่นนะครับมีงุนงิดอะผมบอกเลยแน่นเกินต้องหมุนอย่างเงี้ยใส่แล้วค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับใส่ตรงๆไม่เข้านะครับปวดหัวเลยเจอข้อต่อนี้เข้าไปแต่ถามว่าสวยไหมโคตรสวยเลยครับดูดิ งามมากนี่ครับนี่เทียบรายละเอียดสองแขนให้ดูนะครับต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะ ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาเป็นหัวปีศาจหัวนี้จะมีเขางอกออกมาหัวเนี้ยเท่กว่าหัวนู้นอีก ผมเปลี่ยนหัวนี้แล้วนะครับโหเท่กว่าเดิมเยอะเลยเขาสวยมากนะผมบอกเลยเขาสวยมากนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยชิ้นต่อมาเป็นดาบดาบก็สวยอีกแล้วแถมยังมีลูกเล่นด้วยนะครับดาบเนี่ยสามารถแยกออกจากกันได้นะครับแยกให้ดู นี่ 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 เป็นลวดลายเหมือนแบบดาบมีรอยแตกเท่มากนะดูดิ ไหนลองเอาไปถือสิ พอถือดาบแล้วนะครับเป็น HellBoy เวอร์ชันเท่อะนะดาบก็สวยด้วยนะครับ ขนาดตัวกระดาบเนี่ยมันพอดีกันสุดๆไปเลยนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยชิ้นต่อมาเป็นเหมือนอะไรอ่ะเป็นเหมือนกระสุนเนี่ยมันจะเหน็บไว้ที่เอวของตัวหุ่น กระสุนรอบเอวเลยนะครับนี่ ชิ้นต่อมานะครับเป็นหางปีศาจยาวใช้ได้เลยนะครับมันเป็นระยางระยางนะครับแล้วทุกข้อเนี่ยสามารถขยับได้นะ เอ้ยหักปะวะนี่ขยับได้นะครับมันเป็นข้อต่อนะนี่นะครับนี่ใส่หางแล้วก็จะเท่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสวยมากนะครับเวลาใส่หางแล้วนะครับ เป็นปีศาจเต็มตัวแล้วนะครับนะ ชิ้นต่อมาเนี่ยก็เป็นปืนนะครับปืนกับซองใส่ปืนเวลาเนี่ยมันเอาไว้เหน็บปืนนะ นี่นะครับลักษณะนี้เลยนะมันก็จะเหน็บที่ข้างขาของตัวหุ่นนะครับ นี่โหมีปืนเหน็บข้างเอวแล้ว มีปืนก็ต้องมีกระสุนสินี่คือซองใส่กระสุนนะครับแล้วก็นี่เป็นกระสุนนะ อ่ะนี่ มีทั้งกระสุนมีทั้งปืน ชิ้นต่อมาก็เป็นนี่เลยครับนี่ปืนยิงลูกระเบิดนะครับโอ้โหโคตรเท่ดูรายละเอียดซะก่อนนะครับนี่ดำปืนทุกอย่างลงสีมาเสร็จสับแถมยังสามารถ หักแล้วก็ใส่กระสุนได้ด้วยนะครับนี่สามารถดึงออกมามันคล้ายๆลูกโม่นะครับอันนี้ก็เป็นกระสุนนะครับนะลูก357ร้านเฮียฮงใส่กระสุนเลยนะครับ ชอบมากครับอย่างนี้นะครับ ปืนอันนี้นะครับน่าจะเป็นมือข้างนี้ถือนะครับ นี่นะครับนี่ก็ให้มือข้างนี้ถือนะครับเนี่ยมันจะเท่อย่างนี้เลยนะครับเวลาถือปืนเนี่ย นี่ โห ของชิ้นสุดท้ายนะครับมันเป็นเสื้อโค้ทนะครับนี่เสื้อโค้ทเนี่ยก็เป็นผ้าจริงๆนะครับผ้าจริงๆเลยนะ เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูนะครับโอ้โหใส่ผ้าคลุมแล้วโคตรเท่นี่มันนักสืบชัดๆนะครับเท่มากๆนะครับเวลาใส่ผ้าคลุมแล้วก็ใส่คู่กับมือที่ถือปืนเนี่ยมันเท่อย่าบอกใครเลยสำหรับเรื่องพาร์ทเสริมนะครับก็มันเขาจัดเต็มมาให้เลยครับตัวนี้นะมีหลายอย่างมากนะครับมีทั้งปืนมีทั้งดาบนะมีทั้งแขนให้เปลี่ยนมีทั้งหัวนะครับแถมมีเสื้อโค้ทให้ด้วยคือตัวเนี้ยในกล่องเนี้ยคุ้มจัดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับใครที่ มองหาพวกโมจีน ดีๆตั้งโชว์เท่ๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับมันเท่มากนะครับเวลาตั้งโชว์เนี่ยโคตรสวยเลยสีมันสวยนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับของแถมเยอะเปลี่ยน part เล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยสนุกตัวนี้นะครับราคามันก็อยู่ประมาณ 5,500 5,600 นะครับประมาณนี้ใครที่สนใจเนี่ยก็จัดเลยครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับตัวนี้ข้อเสียมันก็มีอยู่บ้างนะครับข้อเสียเนี่ยมันก็มีพวกข้อต่อตรงที่เปลี่ยนแขนเนี่ยมันแน่นมากๆสีลงมาเป็นด่างๆดวงๆนะครับไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็ตรงหัวไหล่เนี่ยหลุดง่ายก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับข้อเสียที่เหลือเนี่ยก็โอเคนะครับเป็นอีกตัวนึงที่คุ้มค่าคุ้มราคา วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอกราบสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ